อ่ะเจอกันยามบ่ายๆพี่น้องเอ้ย เออกับบรรยากาศอันแห้งแล้ง ทุ่งนาบ้านนอกของนาเฮา เออก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องเออก็ มา <coughs> ฝากมาเตือนกันพี่น้องสำหรับไอ้เกษตรกรเราเนาะเออคือมี ข่าวอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเกษตรกรเฮาก็ ไม่ว่าจะเป็นราคาข้าวหรือว่า ไอ้ฝนฟ้าพายุอากาศอิหยังกะ มาเล่าสู่กันฟังมาบอกสู่กันฟังพี่น้องเพราะว่า ก็สิได้เตรียมตัวสิได้เตรียมตัวเออ มันมันเพราะว่าถ้าเราเตรียมตัวไว้ก็มันก็ เขาเรียกว่ายังไงล่ะคือมัน จะทำให้มันเกิดความเสียหายน้อยเนาะเออในกรณีที่เฮาสิเฮ็ดอิหยัง ไอ้กลางแจ้งหรืออิหยังนู่นนี่นั่นก็เนาะ ก็คลิปนี้พี่น้องก็สิมาเตือนกันพี่น้องเออ ไอ้เพราะว่า กรมอุตุเพิ่นออกมาประกาศเตือนแล้วว่า ไอ้หนาวสุดท้ายพี่น้องหนาวสุดท้าย เออมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละพี่น้องประมาณวันที่ <coughs> ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าประมาณ สามสี่ มื้อนี่แหละเพิ่นบอกว่าคือมันจะมีไอ้ ลมหนาวเออชุด ชุดสุดท้ายเออมันสิลงมาเพิ่นว่าเออพอมันลงมาปุ๊บนี่ ก็คือว่าเนาะคือมันก็ร้อนมาหลายวันแล้วแหละเออร้อนมาเป็นอาทิตย์แล้วแหละเออแล้วบัดนี้ อากาศร้อนเออปะทะกับอากาศเย็นแบบนี้นะมันสิ มันสิเฮ็ดให้มันเกิดเป็นพายุฤดูร้อนพี่น้องเอออาจสิมีลมกระโชกแรงพี่น้องเออก็ ต้องระมัดระวังกันพี่น้องระมัดระวังกันอืมเพราะว่าปีนี้เนี่ยผมว่า ปกติแล้วนี่ทุกปีทุกปีนี่ ช่วงไอ้เดือนมกราเออบ่ไม่มกราก็กุมภานี่ เออฝนมันฝนมันสิตกอยู่พี่น้องเออฝนมันสิตกเออตกเพื่อหยังตกเพื่อเขาเอิ้นว่า ไอ้ภาษาไอ้คนเฒ่าคนแก่ เขาบอกว่าตกห่ำดอกหมากม่วงเนาะเออแต่ปีนี้เนี่ยพี่น้องปีนี้นี่แถว ภาคอีสานเนี่ยมันบ่ทันได้ตกพี่น้องเออมันยังไม่ตกเออ ผมเห็นในข่าวก็ไปตกแต่ในกรุงเทพทางกรุงเทพกรุงไทยนะเขาตกมาแล้วเออแต่ภาคอีสานเออโซนภาคอีสานนี่แหละเออไม่ว่าแต่อีสานหรือว่าสิเป็นภาคเหนือนี่แหละ ส่วนมากสิบ่ทันตกพี่น้องเออยังไม่ทันตก เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง เมื่อเขาเรียกว่าหยังอะมันมันเป็นอันนี้เป็นการสันนิษฐานของผมเองเนาะเออคือในเมื่อมันไม่ไม่เคยตกนี่ ถ้ามันตกมาเนี่ยพี่น้องเออมันสิมาแบบแรงพี่น้องเออมาแบบแรงสิมาแบบรุนแรงเออรุนแรงอิหยัง รุนแรงลมนี่แหละพี่น้องเออเพราะว่า มันร้อนพี่น้องเออมันร้อนแล้วทีนี้มันผมคิดว่ามันกั้นมานานเออมันกั้นมานานเออโดยโดยโดย เพราะว่ามันมันบ่เคยตกน่ะเนาะเออทุกปีทุกปีนี่เดือน ประมาณเดือนเดือนกุมภาพี่น้องเออเดือนกุมภานี่ มันสิตก เออ แม่นบ่พี่น้อง ม ม มกราเนาะ เออ ประมาณปลายๆมกรามันสิตกมาเทื่อหนึ่ง เออ แต่ปีนี้ยังบ่ทันได้ตก เนี่ยจนอันนี้เดือนกุมภาแล้ว เออ จนมันสิสิ้นเดือนแล้ว เออ ผมว่า ผมว่ามัน มันสิ อาจสิมาหนักพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นนี่ สำหรับไอ้ <coughs> เกษตรกรเฮาก็ระมัดระวังให้เด้อพี่น้องเด้อ เออ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ เออ งด หรือว่าเตรียมตัวไว้เกี่ยวกับไอ้ ไอ้เขาเรียกว่ากิจกรรมทางการแจ้ง เอ่อ กิจกรรมกลางแจ้งอะเนาะ ก็ระมัดระวังพี่น้อง แล้วก็ระมัดระวังเรื่องฟ้าผ่าพี่น้องเอ้ย เออ ฟ้าผ่า เพราะว่าไอ้พายุฤดูร้อนเนี่ยพี่น้อง มันช่วงเนี่ย ช่วงเนี้ย เออ คือเขาเรียกว่าจั่งใด คือมันมาแบบเร็ว เออ แล้วก็ไปแบบเร็ว เออ มาแบบรุนแรงนี่ฟ้าสิฮ้องเปรี้ยงปังน่ะ เออ เพราะฉะนั้นพี่น้องระมัดระวังเด้อ เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เออ สำหรับใครที่สิเตรียมตัวไถกบกะถ้าเบิ่งเอาพี่น้อง เนี่ย ผมก็อยากให้มาคือกัน อยากให้ตกคือกันนี่เห็นบ่ เนี่ยฟางมันหนาแบบนี้มันเบิ่งพี่น้อง นี่มันไถบ่ได้นี่ ถ้า ถ้าฝนมานี่ มันก็สิเป็นเรื่องดีพี่น้อง เออ เป็นเรื่องดีเพราะว่าเกษตรเฮาก็สิได้เตรียมตัวเนาะ จะได้เตรียมตัวเฮ็ดการเกษตร เออ ในเมื่อเขาไม่ให้เผาก็เฮาก็ปรับตัวไปตามนี่แหละพี่น้อง เออ เพราะว่าแต่ก่อนก็คือว่าเนาะ คือเรา เราจะเตรียมดินไว้ เออ เตรียมดินไว้ก็คือสิเผาช่วงไอ้มกรากุมภานี่แหละ เออ เพราะว่าเผาไว้เพื่อจะเตรียมดินเตรียมแปลงไว้ให้ทันตามฤดูกาล เพราะว่าฝนมาปุ๊บนี่เฮาก็สิไถเลย ไถเตรียมดินไว้เลย เออ แต่ถ้ามันฝนไม่มาแบบนี้นี่ <coughs> เฮาก็ไถบ่ได้ ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ เออ เพราะว่าถ้าฝนมาแล้วนี่ ก็เผาไม่ได้เหมือนเดิมพี่น้อง เพราะว่าดินมันมีความชื้นแล้วเนาะ ก็ ก็ไถยาก เออ ไถยากมันก็หลายๆอย่าง แต่ก็คือว่าเฮาก็ต้องปรับตัวเนาะ เออ ทุกสิ่งทุกอย่างในปัจจุบันนี้นี่มัน มันก็ มันต้องปรับตัวคือว่านั่นแหละ เออ เพราะว่าถ้า ถ้าไม่ปรับตัวก็อาจสิเป็นคือเขาเรียกว่าหยัง ไดโนเสาร์ เออ ไดโนเสาร์แม่นบ่ เออ ไดโนเสาร์ก็คือว่าเขา เขาเป็น เป็นสัตว์ เขาไม่รู้จักปรับตัวกับสภาพอากาศหรือว่าสภาพความเป็นอยู่ทั่วไป เออ มันก็อาจจะต้องสูญพันธุ์ เออ คือกันผมคิดว่าเกษตรนี่ เกษตรกรเรานี่ มัน มันก็ต้องปรับตัวคือว่าล่ะ คือในเมื่อสังคมในยุคปัจจุบันเนี่ย หรือว่าโลก โลกในปัจจุบันเนี่ย เออ ทิศทางมันไปแนวใด เออ เฮาก็ต้องปรับไปตามนั้นแหละพี่น้อง เออ เพราะว่าเฮาสิมาเฮ็ดคือเก่า มันก็คือสิบ่ได้ ก็เมื่อ เหมือนที่ผมเคยบอกเคยเว้าไปนั่นแหละว่า ไอ้ สมัยนี้ ถ้าเราจะมาเดิน เออ เฮาสิมาเดินมาย่างไปนา เออ เอาควายไถ เออ เอาควายไถคือเก่าไปดำนาคือสมัยแต่กี้มันก็บ่ได้ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็เฮ็ดเกษตรในปัจจุบันนี้ก็เฮาก็ต้องปรับตัวแหละพี่น้อง เออ คือ คือมันอาจจะ อาจ อาจจะปรับตัวไม่ได้ไอ้ปุ๊บปั๊บ เออ แต่เราก็ต้อง ก็ต้องพยายามพี่น้อง เออ ผมเชื่อว่าทุกคนเฮ็ดได้นั่นแหละ เออ เออ เฮ็ดได้ว่าปรับตัวนะ คือจั่งเขาบ่ให้เผาก็เฮาก็หาวิธีเอาพี่น้อง หาวิธีเอา เออ เพราะว่าคือยังไงล่ะ คือบางครั้งนี่ ไอ้เขาเรียกว่ายังไงนะ บางครั้งนี่ถ้า ถ้าเราบ่ปรับตัวก็มันก็เขาเรียกว่าไงอะ เฮ็ดให้เฮาก็บ่ไปไสมาไส เออ เพราะว่าเฮาบ่ปรับตัว เฮาบ่รู้จักพัฒนา เออ คือจั่งโทรศัพท์ก็คือกันแม่นบ่ เออ โทรศัพท์ก็อย่างเช่นยี่ห้ออะไรนะ โนเกีย เออ โนเกียสมัยก่อนนี่ดังพี่น้อง เออ พี่น้องเกิดทันอยู่ดอกว่าเนาะ เออ คือคนอายุไอ้ <coughs> สามสิบกว่าปีขึ้นนี่ อายุสามสิบขึ้นนี่ จะ จะรู้จักไอ้โนเกีย เออ สามสามหนึ่งศูนย์ แม่นบ่พี่น้อง ผู้ใด ถ้าใครอายุสามสิบขึ้นนี่ <laughs> ผมเชื่อว่าเกิดทัน เอ่อ รุ่นไอ้ รุ่นปลา เขา ไอ้ ภาษาไทยบ้านผมเขาเรียกว่า ไอ้รุ่นปลาหัวหมา เออ เสียงไอ้กดติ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 ด เออ แล้วก็เกมก็เจ้างูน้อยเนาะ เออ เออ พี่น้องจำได้บ่ เออ โนเกียคือบูมมากพี่น้อง ไอ้เครื่องละสองหมื่นมั้ง สมัยก่อนน่ะ เออ เครื่องละสองหมื่น แบบไอ้ผู้ใดมีไอ้โทรศัพท์นี่ โอ้ย โก้ขนาดพี่น้อง เท่ เออ มีโทรศัพท์ไอ้โนเกียสามสามหนึ่งศูนย์นี่ เออ แต่เดี๋ยวนี้เป็นไดพี่น้อง โนเกีย โนเกียเรียบร้อยพี่น้อง สูญพันธุ์ไปแล้ว เออ บ่เห็นเลยพี่น้อง เออ คือเขา เขาเรียกว่าไงล่ะ คือเขา เขา เขาบ่ปรับตัวเนาะ เออ แต่ซัมซุงนี่พี่น้อง เออ ซัมซุงนี่ ซัมซุงนี่ออกมาไล่ๆกันกับโนเกียนะพี่น้องนะ เออ ซัมซุงนะผมจำ จำได้ เออ อาจจะออกมาหลังโนเกียหน่อยนึง เออ แต่ซัมซุงในปัจจุบันนี้เขาก็ยัง เขาก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเขาก็รู้จักปรับตัว เออ รู้จัก เขาเรียกว่าไอ้นั่นล่ะ ไอ้ ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ ไปตาม ไปตามกระแส ไปตามสังคมนะพี่น้อง เออ ไปตามยุคตามสมัยมันนั่นแหละ เออ บ่แม่นไปตามกระแส <laughs> เพราะว่ากระแสมันวูบวับแป๊บเดียวเนาะ เขาเรียกว่าไปตามยุคไปตามสมัย เออ ต้องปรับตัว ต้องแก้ไป เออ คือจั่งเฮ็ดนาก็คือกันพี่น้อง เออ เฮ็ดนาก็คือกัน เออ คือ ในเมื่อราคาข้าวในปัจจุบันเนี่ย เออ ยิ่ง ยิ่งเราทำเยอะนี่พี่น้อง เราทำเยอะนี่ เราก็ยิ่งจะเหนื่อยเยอะ เออ แต่ว่ากำไรนี่หน่อย เออ เผลอๆอาจสิเท่าทุนนี่ เออ แล้วเฮาสิทนเฮ็ดคือเก่าบ่ เออ เอาจั่งซี้ซะ เราจะทนทำเหมือนเดิมไหม เออ ก็เฮาก็ต้อง เราก็ต้องคิดพี่น้อง คิดทบทวน คิดไตร่ตรอง เออ คืออย่างตอนเนี้ยราคาข้าวเนี่ย ราคาข้าวนาปังเนี่ย ราคาข้าวนาปังตอนนี้มันบ่เป็นราคาพี่น้อง เออ ข้าวนาปีก็ลดคือกันพี่น้อง ข้าวนาปีก็อย่า อย่าว่าเป็นราคาเด้อพี่น้องเด้อ มันลงเด้พี่น้อง เออ มันลงห้าสิบสตางค์เด้ เออ มัน ผมก็ไม่รู้ด้วยกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าด้วยสาเหตุอะไร เออ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง เออ คือจั่งเฮ็ดข้าวนี่ เออ ในเมื่อมันราคามันไม่ไปไหนมาไหนนี่ แล้วรัฐบาลก็ เขาก็บ่ได้มีมาตรการที่จริงใจอย่างมากมาย ก็ส่วนมากก็จะเป็นแจกเงินไร่ละพัน เออ แจกเงินไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วยจำนำนู่นนี่นั่น แม่นบ่ เขา เขาไม่ได้ เขาไม่ได้ เขาเรียกว่าอิหยัง เฮ็ดให้มันยั่งยืนน่ะ เออ เหมือนว่าเขาประมาณว่าอยู่แค่สี่ปี เออ ปีหน้าค่อยเอาใหม่ ค่อยแจกใหม่ อิหยังประมาณนั้น มัน มันเป็นระบบนี่นะพี่น้อง มันเป็นระบบที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ใช้เงินปิดปาก เออ ใช้เงินปิดปาก <coughs> ถามว่าเขาสิเฮ็ดแบบบูรณาการ ทำแบบยั่งยืนเด้อ ก็บ่ ไม่เคยมีรัฐบาลไหนพี่น้องที่สิเฮ็ดแบบแก้ปัญหาราคาข้าวแบบยั่งยืน บ่มีพี่น้อง เออ เนื่องด้วยอะไร เนื่องด้วยอิหยังมันคือเป็นแบบนี้ มันเนื่องด้วยนโยบายนี่แหละพี่น้อง เนื่องด้วยนโยบาย เออ แล้วก็ผลประโยชน์พี่น้อง เออ ผลประโยชน์ของอิหยัง ก็คือผลประโยชน์ของรัฐบาล ผลประโยชน์ของนายทุน อืม เอาอย่างที่ซะเนาะ เพราะว่าไม่ว่าแต่อะไรก็ตามนะพี่น้อง คือถ้านายทุนเขาเสียเปรียบเนี่ย เขาก็สิมีมาตรการออกมา เออ มีมาตรการออกมา คือเขาจะไม่บอกตรงๆหรอก เออ แต่เขาก็จะค่อยๆแทรกซึม เออ ค่อยๆ เขาเรียกว่าอะไร ค่อยๆประกาศ ค่อยๆให้มันซึมไปทีละนิดทีละนิด เออ คือจังไอ้เหมือนทำเกษตรแบบเนี้ย เออ ถามว่าเขาจะสั่งห้ามเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม เขาก็ไม่สั่งห้าม เขาก็จะบอกว่า อย่าทำอย่างนั้นนะ อย่าทำอย่างนี้ เออ หรือไม่ก็ออกกฎหมายมาให้ ให้ ให้มันมีอะไรนะ ให้มันมีไอ้ขั้นตอนที่มันยุ่งยาก เออ คือจังไอ้ ไอ้ ไอ้กฎหมาย ไอ้กฎหมายเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่แบบนี้น่ะ เออ คือเขาก็จะออกมามาตรการทำให้มันแบบ ให้มันยุ่งยากน่ะ เออ คือไม่ใช่ว่าใครจะเลี้ยงได้ เออ ไม่ใช่ว่าใครคิดจะเลี้ยงก็เลี้ยงได้ คือต้องไปจดทะเบียน เออ ต้องไปให้ปศุสัตว์นู่นนี่นั่น ต้องวิ่งเข้าอำเภอ ติ้ง ต้องวิ่งไปหาสัตวแพทย์ เพื่อที่จะให้เขามาตรวจ มันก็เลยกลายเป็นขั้นตอนที่มันยุ่งยากไง เออ พอมันยุ่งยากเนี่ย ก็รู้ๆอยู่เนาะ คนไทยก็ คือคนนิสัยคนไทยก็ไม่ชอบอะไรที่มันยุ่งยากนะ เอาอย่างซี้ซะ เออ ชอบอะไรที่มันง่ายๆ รวดเร็ว แม่นบ่ ถ้าเห็นอะไรที่มันยากๆนี่ โอ้ย เป็นผม ผมก็บ่เฮ็ดคือกันแหละ ผมก็ โอ้ ไม่เอาหรอก ปล่อย เออ ซื้อกินดีกว่า เออ เป็นผม ผมก็คิดแบบนี้ และผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คิดแบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า บางครั้งเนี่ยพี่น้อง บางครั้งบางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้มีเวลาไปดูแลอะไรขนาดนั้นแม่นบ่ แล้วเฮาสิมาเลี้ยงเอง เฮาสิเฮ็ดกินเองนี่มัน มันก็อาจสิยากแม่นบ่ เออ เพราะว่าเราก็มีภาระหน้าที่แต่ทาง จากทางอื่น แต่สำหรับคนที่เขา มุ่งมั่นตั้งใจจริงๆเนี่ย เขาก็อาจจะทำได้ เออ หรือว่าเขามีความรู้มีประสบการณ์จริงๆ เขาอาจจะทำได้ แม่นบ่ แต่ก็ต้องมองดูกันยาวๆพี่น้อง เบิ่งกันยาวๆ เออ เพราะว่า คือบางทีนี่ ทำอิหยังก็ตามพี่น้อง ทำอะไรก็ตาม เออ หลายคน เออ หรือว่า ไอ้บางคนเขาก็บอกว่า มันไม่มีอะไรที่จะมันจะเกิน เขาเรียกว่า มันจะเกินความสามารถของเราไปได้หรอก ขอแค่เราขยัน เออ ขยันตั้งใจสู้ เออ ไม่ ไม่ท้อถอยเนี่ย เออ ผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสิประสบความสำเร็จ เออ แต่ทีนี้พี่น้อง แต่ทีเนี้ย บางทีเนี่ย ถึงเราจะขยันสักแค่ไหนเนี่ยพี่น้อง เออ แต่ผลตอบแทนที่มันได้มาเนี่ย เออ เหมือนผลตอบแทนที่มันได้มาเนี่ย มันไม่คุ้มนะ มันเสียเวลาเปล่าๆนะ มันก็ทำให้เรานี่เกิดความท้อเหมือนกันนะพี่น้องนะ เออ เพราะฉะนั้นนี่ การที่คนเฮาสิเฮ็ดอิหยังก็ตามพี่น้อง เออ เราต้องดูที่ผลลัพธ์ เออ แม่นบ่ ถ้าสมมุติว่าคุณทำแล้ว คุณมีความสุข เออ คุณพอใจกับมัน เออ ถึง ถึงผลประโยชน์ เออ หรือว่าผล ผล ผลตอบรับที่ได้มาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มาเต็มร้อย เออ แต่คุณก็มีความสุขแบบนั้นน่ะ เจ้าเฮ็ดไปโลดพี่น้อง เออ แต่สำหรับบางคน และก็หลายๆคนน่ะ ส่วนมากเขาจะสมมติว่าลงทุนไปหนึ่งร้อยอย่างเงี้ย อย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็ได้ต้องได้หนึ่งร้อยกลับมา เพราะว่าอย่าง เพราะว่าเฮ็ดเกษตรพี่น้อง การทำเกษตร มันก็คือการลงทุนพี่น้อง เออ เพราะว่าการเกษตรมันไม่ใช่การทำบุญพี่น้อง เออ ถ้าการทำบุญน่ะ คุณพอใจทำ คุณพอใจจ่าย อันนั้นเจ้าเฮ็ดไปโลด เพราะว่าหยัง พอใจไงพี่น้อง เออ สมมุติว่าบริจาค เอ่อ ช่วยวัด หรือว่าช่วยโรงเรียน เออ หรือว่าช่วยเด็กน้อยเป็นทุนการศึกษาอย่างเงี้ย โรงเรียนละแสน โรงเรียนละสองแสนแบบเนี้ย ถึงมันจะไม่ได้ประโยชน์อะไรกลับมา แต่มันคือ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันคือการทำบุญพี่น้อง เออ ประโยชน์มันก็ตกกลับไปเด็กนั่นแหละ เออ มัน มันอาจจะไม่ได้ มันอาจจะไม่ได้ตกประโยชน์เป็นตัวเงินคืนมาให้เรา เออ แต่มันตกมาในรูปแบบของความสุขพี่น้อง เออ พอเราเห็นเด็กน้อยมีความสุขนี่ เราก็สุขตามแม่นบ่ ถึงเราจะเสียเงินสองแสนก็ตาม เออ เพราะฉะนั้นก็ลองไป คิดไตร่ตรองพิจารณาลองเบิ่งพี่น้องเออเฮ็ดเกษตรอืมเกษตรมันไม่มีถูกมันไม่มีผิดพี่น้องอยู่ที่ว่า เราทำแล้วเนี่ยเราพอใจ เราทำแล้วเราชอบเออเราทำแล้วเรามีความสุขเออมันมันมันก็มันก็อยู่ได้เออแม่นบ่คือจั่งเห็นบางคนนี่ เฮ็ดงานตากแดดงกงกงกเออ บ่ไม่เห็นเขาสบายไม่เห็นเขาได้พักได้นอนเลย แต่ทำไมเขาถึงทำได้ทำไมเขาถึงเฮ็ดได้เขาถึงอยู่ได้ก็เพราะว่าอะไร ก็เพราะเขามีความสุขเออเฮ็ดแล้ว ทำแล้วไม่มีความสุขมันก็อยู่ได้ ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากเออแต่สำหรับผมนะ ผมเฮ็ดเกษตร ผมหวังผลกำไรขึ้นมาในรูปแบบของตัวเงินพี่น้องเอออันนี้สำอันนี้สำหรับความคิดผมนะเออคือผมลงทุนไปนี่ ผมสิต้องได้กำไรมาในรูปแบบตัวเงินเออ ก็คือว่าเนาะมักไผมักมันบ่ว่าบ่ไม่ว่าไม่ห้ามกันพี่น้องเออเอาที่เราสบายใจเออโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เล่าสู่กันฟัง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เอออีก สองสามมื้อนี่เออมันสิมีลมหนาวชุดใหม่ออกมาเออชุดชุดไอชุดสุดท้ายแหละเออแล้วมันอาจจะมีฝนเออลมกระโชกแรงหรือว่าฟ้าร้องฟ้าผ่าระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อโอเค ประมาณนี้เล่าสู่กันฟังเดี๋ยวมันจะยาวสวัสดีครับผม